หวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาอัปเดตซีรีส์ที่ on air เรื่องใหม่กันบ้างค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ มาแนะนำผลงานของคุณถังเยี่ยน แล้วก็คุณโจโยถิงนะคะแหมคนไทยรู้จักทั้งคู่เลย ในซีรีส์โรแมนติกคนเมืองค่ะ Lady Liberty นะคะสำหรับเรื่องนี้นวนิยายต้นฉบับภาษาอังกฤษชื่อว่า Single Woman ค่ะ ลองไปหาอ่านกันนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็เป็นการเนาะแสดงแบบจีนปัจจุบันของคุณถังเยี่ยน แล้วก็คิดถึงไม่ได้เห็นหน้านานแล้วสำหรับพระเอกโจโยถิงของพวกเรานะคะ ซึ่งจริงๆเรื่องที่แอดหวานแบบพอพูดถึงชื่อของโจโยถิงแล้วก็นึกไปถึงป่าท้อสิบลี้เลยทุกครั้งเลยนะคะ ทั้งๆที่ก็เป็นผลงานที่หลายปีมาแล้วนั่นเองค่ะสำหรับในเรื่องนี้นะคะมีดาราที่แบบเป็นตัวเขาเรียกอะไรตัวที่เคยเป็นตัวท็อปในสมัยก่อนมาเยอะนะ มีคุณเฟิงเซาเฟิงนะคะ อดีตเนาะอดีตของคุณเจ้าลี่อิงมาแสดงอยู่ในเรื่องนี้ด้วยค่ะ ก็ปรากฏตัวออกมาในช่วงตอนแรกๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องนี้ก็ดูน่าดูมากๆ เพราะก็มีดาราเจ้าบทบาทมากันเต็มเลย แล้วก็ได้ on air ที่ในบน Tencent Video นะคะ แล้วก็มี ซี ซี ที วี แปด ด้วย เพราะฉะนั้นก็ถือได้ว่าเรื่องนี้น่าจะมีอะไรอะไร เพราะว่าทางสถานีโทรทัศน์แห่งชาติมักจะคัดเลือกนะคะละครที่มันให้คติหรือว่าให้ประโยชน์แนวคิดนะคะกับแบบพลเมืองในประเทศจีนของเขานะคะสำหรับในเรื่องนี้ก็สร้างมานะคะ ความยาว สี่สิบ ตอนเลย ก็จะเล่าเรื่องราว เรื่องนี้จะเป็นการดำเนินเรื่องราวที่นางเอกนะคะ เป็นตัวหลักของเรื่องค่ะ เรื่องราวก็คือหลินจ้านเฉียวนะคะ นางเอกของเรื่องที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ทางด้านเหอฮั่นค่ะ พระเอกที่ต้องเผชิญความซับซ้อนของอาชีพการงานแล้วก็ความรักด้วย ท้ายที่สุดแล้วหลังจากผ่านพ้นการโต้เถียงความขัดแย้งต่างๆ แล้วก็ความไม่มั่นใจในตัวเองเนี่ย พวกเขานะคะก็เปิดใจแล้วก็ค้นพบตัวเองแล้วก็ค้นพบรักแท้ด้วยค่ะ ก็สำหรับในเรื่องนี้นะคะ ผู้กำกับแหมแน่นอน คุณถังเยี่ยนร่วมงานเรื่องไหนเนี่ยส่วนใหญ่เป็นทีมดีๆทั้งนั้นนะคะ แล้วก็สร้างด้วยผู้กำกับมากฝีมืออย่างคุณจางเสี่ยวป๊อค่ะ โดดเด่นด้วยโครงเรื่องนะคะ บทละครแล้วก็การผลิตที่มีคุณภาพสูงนะคะ การที่เรื่องนี้ได้รับความสนใจจาก ซี ซี ที วี เนี่ยก็บอกแล้วเพื่อนๆ ซี ซี ที วี นั้นคัดนะคะ คัดซีรีส์ที่จะไปลงในช่องอย่างแบบสุดๆเลย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องมีบทที่น่าประทับใจแน่ๆ เพราะฉะนั้นก็เลยมาชวนเพื่อนๆไปดูกัน แอดหวานยังไม่ได้เริ่มดูนะคะ เอาไว้ดูเสาร์อาทิตย์นี้ค่ะ จุดเด่นนะคะของเรื่องนี้ก็คือนอกจากหนึ่งที่มีนักแสดงน่าประทับใจแล้วก็คือหนึ่งคุณถังเยี่ยนนะคะ นางเอกของเรื่องก็ถือได้ว่าคุณถังเยี่ยนนั้นกลับมาละ เออ ตามปกติเธอไม่ค่อยจะ เอ่อ มีผลงานสักเท่าไหร่ แต่ว่าในช่วงนี้เธอก็ถ่ายทำมีละครสต็อกเอาไว้หลายเรื่องเหมือนกันนะคะ แล้วในตอนที่เล่นเนาะ เรื่องที่คู่กับคุณหูเกอร์อะ เรื่องนั้นพวกเรายังไม่ได้ดูเลย เรื่องนั้นน่ะ ไอ้ Flower Blossom อะค่ะ อืม ยังไม่ได้ดูเลยนะคะ คุณ ผู้กำกับอะหว่องกาไหวเขาไม่ยอมปล่อยออกมาเลยเขาให้แต่คนจีนดูเพื่อนๆคิดดูห่วงขนาดไหนเรื่องนั้นมีหูเกอร์นะคะมีหูเกอร์แล้วก็มีถังเยี่ยนแล้วก็มีคุณซินจือเล่ยของพวกเราไม่ได้ดูเลยนะคะคนไทยจากนั้นนะคะก็เรียกได้ว่า ชื่อเสียงนะคะในวงการหลังจากที่เล่นเรื่องนั้นกับคุณหูเกอมาเนี่ยเธอได้รับการเข้าชิงรางวัลด้วยนะคะเสนอชื่อจากหลายเวทีเลยนั่นเองค่ะก็ทำให้ชื่อเสียงของเธอกลับคืนมาแล้วก็คุณถังเยี่ยนเองนะคะคุณทิฟฟานี่เนี่ยเธอก็ยังคงสวยงดงามอย่างไรที่ติด้วยนั่นเองแล้วก็เรื่องราวของครอบครัวซึ่งมีความมั่นคงแข็งแรงก็ยังคงทำให้เธอแบบมีความโดดเด่นด้วยแล้วเธอก็เป็นเจ้าของธุรกิจในวงการบันเทิงหลายธุรกิจเลยนะคะเธอก็สง่างามในแบบของเธอนั่นแหละก็ยังสวยอยู่แล้วก็ยังกลายเป็นผู้นำในรุ่นเดียวคราวเดียวกับเธอด้วยนะคะเรื่องนี้เป็นละครแนวโรแมนติกนะคะที่แบบเขาเรียกอะไรดีอะโรแมนติกรุ่นใหญ่ โรแมนติกแบบรุ่นใหญ่หน่อยนะคะแล้วก็เรื่องนี้ไม่ใช่แบบพนักงานออฟฟิศที่ไร้เดียงสานะไม่ใช่เลยนะคะแล้วก็ไม่ใช่แนวสาวน้อยที่ถูกตามใจหรือว่าต้องมีความหมกมุ่นในความรักเนาะก็ไม่ใช่เพราะว่าชื่อนิยายต้นฉบับคือ Single Woman นะคะ <laughs> ในเรื่องนี้จะเน้นไปที่ผู้หญิงสาววัยทำงานที่รู้ดีว่าตัวเองต้องการอะไรแล้วตัวเองควรทำอะไรค่ะเพื่อนๆครั้งแรกนะคะที่ได้เห็นผมสั้นของถังเยี่ยนจะดูเฉยๆใช่ไหมแต่มันจะมีกลิ่นอายของเรื่องมันจะเดินมาตั้งแต่ในตอนที่เป็นเด็กๆแล้วก็ค่อยๆเติบโตขึ้นมานะคะแล้วก็แน่นอนพอโตขึ้นการแต่งเนื้อแต่งตัวความคล่องแคล่วแล้วก็ความมุ่งมั่นทัศนคติที่แน่วแน่ต่อความรักความคิดของถังเยี่ยนอะไรเงี้ยก็คือมันจะค่อยๆเติบโตขึ้นตามตัวละครด้วยค่ะซึ่งณจุดนี้นะคะก็ทำให้เรื่องนี้เกิดความโดดเด่นขึ้นมาส่วนพระเอกของเรื่องนั้นนะคะเป็นผู้ที่หน้าตาดีแล้วก็ทักษะการแสดงยอดเยี่ยมแล้วก็มีประสบการณ์มามากมายในละครแนวดราม่าสไตล์สะเทือนอารมณ์เมืองๆแบบนี้ได้หมดบทบาทของเขามีความเรื่องอะไรมีความตีความได้ดีมากเลยนะคะเป็นการแสดงที่น่าจดจำนั่นเองก็มาชวนเพื่อนๆไปดูด้วยกันนะคะในเรื่องนี้ไม่ได้บทง่ายๆนะของคุณมาร์คของพวกเรานะคะของคุณโจโยถิงนั้นข้ามออกมาจาก comfort zone ของตัวเองมารับบทเป็นเพย์บอยเพย์บอยสไตล์โบฮีเมียนนะเพื่อนๆเออมีความติดๆนะคะท้าทายมากเลย <laughs> เขาไม่เคยเล่นบทนี้เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเขานั้นจะต้องเล่นตั้งแต่แบบเออเป็นวัยรุ่นเนาะแล้วก็เรื่องอาชีพการงานของเขาเรื่องความรักแล้วก็ถึงการแต่งงานเลยนะคะในเรื่องนี้จะด้วยความเป็นเอ่อติดๆแบบเออเนี่ยแบบเออโบฮีเมียนเนี่ยเขาก็ไว้ผมแบบม้วนๆน่ะเพื่อนๆแบบมีความหยิกๆป่ะเขาเรียกผมหยิกอ่ะม้วนๆไว้นะคะแล้วก็เคราเองก็ไม่ได้โกน <laughs> เดี๋ยวค่อยโกนนะคะเดี๋ยวค่อยโกนแบบเปลี่ยนลุคเปลี่ยนอะไรไปแต่ว่าในตอนเริ่มเริ่มเรื่องก็ไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นดูดิบๆดีค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนภาพลักษณ์บนจอนะคะที่จะต้องเป็นพระเอกแบบเกี้ยงเกาไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราได้ดูคุณมาร์กนะคะในบทนี้อย่าง ที่แบบทักษะการแสดงของเขาต้องยอดเยี่ยมมากแน่ๆน่าจะสร้างเซอร์ไพรส์ให้พวกเรานะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยคือนอกคือเขาแซวกันแซวพระเอกนางเอกพระเอกเนี่ยไว้ผมทรงบะหมี่ทรงราเมง <laughs> ส่วนคุณถังเยี่ยนไว้ผมสั้นนะก็มีคนแซวกันนั่นเองค่ะแล้วก็ยังรวบรวมนะคะนักแสดงมากฝีมือมากมายเลยเดี๋ยวนอกจากคุณเฟิงเซาเฟิงแล้วยังมีคุณหยางไฉวี่นะคะคุณหวังจูคุณเหยียนจือตงคุณหนีหงเจียคุณหลิวจิ้นแล้วก็คุณซาเปาเหลียงมาด้วยนะคะนักแสดงทุกคนนี่ก็คนจีนโอ้เขาก็คืออยู่มานานอยู่ในอาชีพนี้มานานแล้วแล้วก็คนจีนทุกคนรู้จักกันดีแล้วก็เรื่องนี้ได้รับการสนับสนุนอย่างแข็งแกร่งจาก ซี ซี ที วี ด้วยนะคะออกอากาศตามกำหนดไตรมาสที่สี่เลยค่ะในท้ายที่สุดแล้วนะคะซีรีส์เรื่องใดก็ตามที่ลงที่ ซี ซี ที วี นั้นปกติจะมีเรตติ้งที่แข็งแกร่งเพราะว่าคนในประเทศเขาก็ดูนะคะสถานีแห่งชาติของพวกเขากันแล้วก็ละครแนวเมืองที่นักแสดงนำหญิงมีความแข็งแกร่งเนี่ยคือมันเข้ากับเทรนด์ที่ประเทศจีนมากเลยประเทศจีนผู้หญิงเดี๋ยวนี้เขาเขาเก่งมากเลยนะคะส่วนใหญ่ก็จะไม่แต่งงานแล้วถ้าเกิดแบบผู้ชายไม่ไม่ถึงมาตรฐานที่พวกเธอตั้งเอาไว้สูงลิบลิ่วอะไรประมาณนี้นะคะก็เดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวแอดวานดูในช่วงเสาร์อาทิตย์แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าจะเป็นไปตามที่เขามีการพูดถึงหรือเปล่าที่ประเทศจีนนะคะเรื่องนี้ได้รับการพูดถึงค่อนข้างดีทีเดียวนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันด้วยสายตาของพวกเราค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะสวัสดีค่ะ